คุณแม่อสม.มาแล้วบัดนี้
เสียนีมที่เป็นประสานนะเจ้าของ
คุณแม่อสม.มาแล้วบัดนี้ ครับผม ทีมงานหมูหันนะ
มีใครอีกฮะ
สมพาลูกสาวมาโซ่โต
พี่ประหลัดเรียนเชิญพี่ประหลัดวิทยาบุญพัฒนีนะครับ
อารมณ์ดีอยู่
พี่ประหลัดโหนกครับ
อารมณ์ดีนี่คุณยิดเนาะ
เนาะโครงการวัว
พี่น้องครับผู้ใดบ่เคยเห็น อันนี้คือน้องเหียนสาวเหียนพี่น้องครับ
สาวเหียน
ว่ามันเด็กงูในงั้นอยู่มื้อนี้ผมคือถ่ายรูปหลายเถอะนะครับมื้อนี้นะครับ
เสียกา
เอา
ครับผม
พี่น้องครับคนน่ะ
พี่ประหลัด
เห็นบ่วันนี้พี่หลายก็มูให้พี่น้องครับคนน่ะ
คุณแม่อสม.นะครับ กับสาวเหียน มาดีมาเต็มเลยนะครับ
มื้อนี้จัดเต็มพี่น้องครับ แม่อสม.ก็ใส่ซีเคฟอร์มนี้พี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดได้ซีเคมันก็ซื้อแม่อสม.ได้
สนับสนุนในเรื่องของของขวัญสอยดาวมาด้วยนะคะ เรามี connection กันดิฉันเป็นที่ปรึกษาของท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยค่ะ ค่ะก็ขอต้อนรับท่านปลัดวิทยาและคณะจากสุพรรณบุรีนะคะ ก็เป็นเครือข่ายคำว่ากัลยาณมิตรคือมิตรที่ดีนะคะที่
ไปลูก
ในการประกอบสัมมาอาชีพนะคะ การเลี้ยงวัวเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ วัวมันงามค่ะท่านในอำเภอไปเดินดูทุกที่เลยนะคะ เมื่อวานท่านผู้ว่าก็ปลาบปลื้มยินดีเห็นวัวเห็นควายที่สวยงาม
แม่อสม.ก็มาแล้วนะครับ
ขอต้อนรับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ
ไม่เอาแม่
ขอส่งกำลังใจแก่พิธีกรค่ะขอบคุณค่ะ